โดรนเหรอพี่ ผมกะจะ ไม่ทันหรอก เดี๋ยวก็ขายก็ได้ครับ ผมว่า1,100อะกำลังโอเคนะ <laughs> 600ไม่อะมูลค่ามันบางทีกับมูลค่า800ป่ะ เอาไหม ไม่เป็นไรอีกโอ้ยผู้ซื้ออะไรพี่ พี่เหมย มอเตอร์ไซค์แจ๋วผมขายจ้ะ 20,000 มากลมๆกลมๆเอาปะ เออ let's go.